วันนี้เราจะพาทุกท่านไปประเทศดูไบ ซึ่งไปดูว่าดูไบสามอย่างเป็นยัง
คัดคัดคัด คัด เฮ้ย
ก็ก็ผมอ่านตามสคริปต์ครับ
ดูไหมนี่ เฮ้ย นี่
นี่
สคริปต์นี่ ไปไปไปอุ้ย
ดูไบ
โอ้ โอ้ย เล่นดูไบเลย จะไปทำไมดูไบ <laughs> ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ โอเคครับ อ่า จ้างพนักงานแม่เห็นเสียงหล่อเลยเลยอยากให้มาพาก เกริ่น อ่าจั่วหัวให้แม่ เล่นประเทศดูไบเสียวหลังเว็บ <laughs> สวัสดีครับ สนุกสนานกันนะครับก็อย่า อย่าคิดอย่าคิดมากนะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ก็สนุกกันไปบ้างครับนะ แต่ทีนี้ผม ที่บอกว่าดูใบอ่ะ คือดูใบยางนะฮะ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างใบยาง สามชนิด นะฮะ ที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยครับก็คือ เป็นใบของ สามพันหนึ่งแล้วก็ สองห้าหนึ่งแล้วก็หกร้อยเดี๋ยวผมจะมาตั้งเรียงกันนะ แล้วให้ทุกท่านลองทายดูว่า เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นหนึ่งสองสามไว้นะแล้วต้องลองทายดูในใจ นะแล้วผมก็จะเฉลยให้ดู มาดูถึงความแตกต่างของมันนะครับว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้นะครับได้เวลาครับยังไงครับเข้ามาทางผาครับ ได้เวลากาแฟเดี๋ยวเดี๋ยวมา มาเซตกาแฟกันอีกทีนะฮะเดี๋ยวไปดูไพ่ดูใบ ดูใบยางครับ
ใส่แอลกอฮอล์นะเซตเดิมเลยครับมีเพิ่มเติมอุปกรณ์ติดไฟได้เลยครับรอเตาร้อนด้วยเฮ้ยติดแล้ว ตอนนี้ติดแล้วนะครับไฟ เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับเดี๋ยวชงกาแฟ ดี ไอ วาย ทั้งนั้นครับนะสบาย น้ำเดือดแล้วนะครับโอ้ย โอ้เต็มเลยครับนี่
ขอฉัดกาแฟเอาบรรยากาศก่อนนิดหน่อยครับ แล้วเดี๋ยวมาดูใบยางกันครับ พอได้ชุ่มจำมาหาดื่มกาแฟพอได้ชุ่มจำอ่ะทีนี้ ไปดูใบกันครับ ดูใบยางอ่ะมาดูครับผมเตรียมไว้แล้วสาม อ่ะสามชนิด นะ อย่างที่บอกครับคือมีอกร้อยนะอกร้อยปกติเนี่ยอกร้อยธรรมดา แล้วก็ สามพันหนึ่งแล้วก็สองห้าหนึ่งมาดู ครับ อีตันดูนะ เดี๋ยวผมจะใส่หมายเลขเอาไว้นะลำดับที่หนึ่งที่สองที่สาม นะ เดี๋ยวจะโฟกัสให้ดูก่อนครับ นี่ นี่ใบที่หนึ่ง นะ ท่านคิดว่าเป็นใบของ ยางสายพันธุ์อะไรนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันอีก สักนิดด้วยนะครับ นี่ นะแสงแสง นะเนื่องจาก มันอำอำนะฝนกับฝน อ่ะโอเค ผ่านไปใบที่หนึ่งนะครับ จากนี้เลื่อนมา อ่ะลำดับที่สอง นี่มันมีความแตกต่างจริงๆนะครับ อ่ะถ้าเราดูแบบแบบชนิดที่ว่าสังเกตนะครับ นะมันมีความแตกต่างจริงครับใบยางอ่ะเดี๋ยวผมก็เฉลยครับ แต่ท่านดูแล้ว ลองลองคิดในใจเล่นๆดีนะ ฮะว่า อ่า ทั้งสาม ทั้งสามหมายเลขเนี่ยนะ มันเป็นยี่ห้ออะไรบ้างนี่ลำดับที่สาม นะนี่ ใบลำดับที่สาม นะฮะ มาดูด้านหลังกันนิด ลองทายนะครับลองทายไว้ในใจ และเดี๋ยวผมจะขึ้นหมายเลขเอาไว้ นะครับ ทั้งสามชนิดใบนี่แหละ ลองทายดู ฮะลองดูครับนะท่านว่า ลำดับที่หนึ่งนะ สอง แล้วก็สาม นะ มันมีความแตกต่างกับอย่างเห็นได้ชัดครับ นะฮะ อ่าเมื่อตะกี้ผมก็นะลองลองลองไปโฟกัสให้ดูแล้วนะครับ หนึ่งสองสามนะครับ นะ ว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรบ้าง มันมีความแตกต่างจริงๆครับอ่ะแล้วเดี๋ยว อ่าผมขึ้นหมายเลข ไว้แล้วนะครับ อ่ะแล้วท่านดู อ่ะท่านนึกในใจนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะขึ้น อ่า อ่าบอกว่าหมายเลขหนึ่งเป็น อย่างอะไรสองอะไรสามอะไรอย่างเนี้ยเดี๋ยวจะขึ้นให้แล้วลองดูว่าท่าน ตายถูกไหมนะฮะ คือท่านอาจจะไม่ต้อง อ่า คือตายตายในใจอ่ะนะลองดู คือจริงๆแล้วนะเดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะพูดไป สักนิดนะ คือจริงๆแล้วนะครับใบยางนะฮะมันมีความแตกต่างจริงๆครับ อ่ามันขึ้นอยู่กับว่าเรารู้จักอ่าแค่ไหนคือคือถ้ามองผิวเผินนะมันมันเหมือนกันเลยครับนะมันเหมือนมันดูเหมือนกันหมดแหละ แต่ถ้าเราดูอย่างสังเกตนะครับ อ่าแต่เราก็ต้องรู้จักสายพันธุ์ยางด้วยนะฮะ อ่าส่วนผมเองนี่ก็ อ่าถ้าไม่ได้ไปมองใกล้ๆหรือสัมผัสผมก็ไม่รู้หรอกครับนะแต่บางคนที่ชำนาญนะที่ที่เขา มีความชำนาญจริงๆอ่ะเขาสามารถที่จะ มองแค่แป๊บๆนะหรือหรือมองไปไกลๆก็ก็สาม คือถ้าเรามองโดยรวมนะนะผมก็มองออกนะครับ ว่าสองห้าหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยคือสองห้าหนึ่งเนี่ยมองมันมองง่ายกว่าเพื่อนอยู่แล้วแหละครับถ้ามองไปโดยรวมนะครับ เนื่องจากมันมีกิ่งเยอะนะครับกิ่งของมันเยอะ นะฮะแล้วก็อกร้อยนะ แต่ถ้าเอาเฉพาะใบมันมาดูนะฮะมันก็ต้องสังเกตกันหน่อยนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมเฉลยนะครับ ทีนี้ก็มาเฉลยกัน ลำดับที่หนึ่ง ลำดับที่หนึ่งคือ สองห้าหนึ่งครับ ใครได้ถูกบ้าง นะลำดับที่สอง หกร้อยครับโอ้โห นะฮะ ลำดับที่สามแน่นอนครับสามพันหนึ่งครับ นะฮะสามพันหนึ่งนี่ใบโตนะใบโต อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันอีกนิดนึงนะครับ ฮะใครทายถูกบ้าง นี่ใบของสองห้าหนึ่งครับนี่ท่านดู นะใบมันจะออกไปทางโทนนะสีขนาดสีนะครับเห็นไหม สีของใบไม่ใช่ว่ามันเพราะเพราะมันมันโดนโดนโดนญาติโดนอะไรนะครับโดนโรคไม่ใช่นะครับ เนื่องจากเป็นใบที่ คือมันอาจจะมีผลแหละแต่โทนของใบนะนะโทนของใบ นะ สองห้าหนึ่งนะครับ ท่านดูลายไอไอ ลายที่บนใบนะเขาเรียกลายอะไรมานะ นะนี่ นะนี่ ที่ลาย นะมันมันมันจางห่างๆนะมันจางห่างมันไม่มันไม่ถึงกับละเอียดอะนะลายลายอะไรเนี่ย นะครับเห็นไหมอ่านั่นแหละ แล้วก็ใบจะออกไปทางโทนออกแคม เขียวเขียวอ่อนนะเขียวอ่อน ครับ อ่ะ แล้วมาดูที่ หกศูนย์ศูนย์ครับ เนี่ยท่านดูลายมันนะเดี๋ยวผมเอาสองห้าหนึ่งเข้ามาเข้ามาใกล้ เนี่ยท่านดูลายมันเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมหกร้อยมันจะมีลายที่ตีกว่านะครับ ลายที่ตีกว่าแล้วใบเอาจะออกไปทางเข้ม นะ นะคือมันอาจจะมีผลต่อต่ออายุของใบด้วยแต่ แต่ท่านดูนะส่งใบ นะส่วนใบนี้ก็จะหนานะและและใบใบก็จะประมาณนี้หนาๆแข็งๆนะครับ นะ นี่อัตลักษณ์ของมันครับคือคือลายของมันเห็นไหม นะลายที่เป็นส่วน ที่มันอยู่ระหว่างก้านใบอ่ะนะเห็นไหม นะมันคืออัตลักษณ์นะผมว่านะ ไม่รู้สิ อ่ะแล้วมาดูสองอันหนึ่ง อ่ะสองอันหนึ่งกัดเช็คเข้ามาเลยนี่ นี่ สองห้าหนึ่ง กับ อ่าสามพันหนึ่งครับสามพันหนึ่งครับใบนี้สามพันหนึ่งนะครับสามพันหนึ่ง เนี่ยท่านดู เหมือนกันนะ อุ้ย นะมันเหมือนกับ มันเหมือนกันเลยเนี่ย อ่าลายใบอ่ะลายลายอะไรเรียกกันลายอะไรมันลายน้ำมันนะ นะ ระหว่างระหว่างขั้นขั้นใบเนี่ย ระหว่างริ้วริ้วขั้นเนี่ยไหนนะ ลายมันจะคล้ายกัน สีใบ สีใบก็เข้มคล้ายกันนะครับ กับหกร้อยนะนี่คือสามพันหนึ่งนะครับ แต่สามพันหนึ่งมันจะออกไปทางใบมันจะออกไปทางอ่าป้อมนะครับ คือโตอ่ะใบมันโตนะใบมันโตนี่ขนาดใบที่ไล่เลี่ยกัน นะฮะ สิ่งเหล่านี้แหละครับผมว่านะมันน่าจะเป็นอัตลักษณ์ของมันนะ คือเหมือนคนอ่ะที่ลายนิ้วมือไม่เหมือนกันนะนะคิดว่าไหม เห็นไหมครับนี่คือสามพันหนึ่งและนี่คือหกร้อยนะครับ แต่พอเอา สองห้าหนึ่งก็มาแจม นี่ นะสองห้าหนึ่งแตกต่างไปเลยครับท่านดูสิขนาดระยะไกลก็ยังมองรู้เลยว่า ว่าลายอ่ะ ลายใบอ่ะฮะไอ้ลายใบเนี่ยมันมันไม่ค่อยชัดอ่ะสองห้าหนึ่งนะ เห็นไหม นี่คือความแตกต่างครับ โอเคครับผม แม่ ฝนนี่ตกโอ้โหนะครับ เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดครับโอ้ย นะ ตกปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊ก นะนี่ดีนะที่มี ที่มีหลังคาโอ้โหนี่ พอฝนตกยังไงครับ วิ่งเข้าวิ่งเข้าเต็นท์ นะครับ ไงบ้าง ไปดูใบ <laughs> ดูใบยางนะไก่ตายถูบ้างนะ คือมันมีมันมีความแตกต่างนะครับ แต่บางทีเราอาจจะ ถ้ามองผิวเผินนะมันมันก็เหมือนกันนะเหมือนกันหมดแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นมันเป็นอะไรมัน คือถ้าเรามองไปแบบผิวเผินนะ แต่ถ้าเราเข้าไปดูนะมันจะมีอัตลักษณ์ของมัน นะครับความแตกต่างอย่างเนี้ย มันจะมีอัตลักษณ์มันจะมี รูปพรรณสันฐานอะไรอย่างเนี้ยเขาบอกนะครับ อ่ะก็ถือว่า ชวนคุยคนสวนชวนคุยเล็กๆน้อยๆในยุคในยุคโควิด <laughs> นะฮะเอาละครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะดูซิว่าผมจะพาท่านไปดูอะไรไปชวนคุยอะไรอีก นะแล้วพบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมคนที่เข้ามาใหม่ขอบคุณคนที่ติดตามอยู่แล้วนะครับ
วันนี้เราจะพาทุกท่านไปประเทศดูไบซึ่งไม่รู้ว่าดูไบสามอย่างเป็นไง ก็ก็ประมาณนั้น ดูไบ